ธรรมชาติสวยงาม เอ้ย บ้านนอก ไร่ปลายนา โอ้ย เจ้าของไปอยู่ตรงไหนน้อยเนาะ สบายสบาย ร่มรื่น ร่มเย็น ธรรมชาติบ้านนา ท้องทุ่งบ้านนา เออ ไร่นาสวนผสมนำเนาะ อยู่ในป่า อยู่ใน ขุดบ่อเลี้ยงปลา เออ สบายสบายเลยเนาะ อยู่แบบพอเพียง เอาธรรมชาติมาฝาก ชาติบ้านนา ท้องไร่ท้องนา ท้องทุ่งท้องนา ดูบรรยากาศดีจัง ต้นไม้ต้นไรยังเต็มอยู่ ร่มรื่น สบายสบายเลย